สวัสดีค่ะ จะพาเดินไปดูผักกาดหอมป่านะคะ ถ้าหากลำต้นยังไม่สูงจะยังไม่เก็บ รออีกสัก สามสี่ วัน ก็คงพอดีเก็บค่ะ เห็นผักกาดหอมป่ากอนี้แล้ว อยากเก็บ ตอนนี้ ที่เป็นเหมือนก้างปลาอยู่ ใต้ใบค่ะ เห็นชัดแล้วนะคะ อุ้ยไม่เก็บดีกว่า ยังไม่เก็บค่ะ ยังไม่เก็บ นี่ เห็นชัดแล้ว นี่นะคะ บางคนเขาก็เรียกว่า ผักสลัดขม เพราะว่ามันมีรสขม รอให้โตกว่านี้ เนี่ยเห็นไหมคะ จะเห็นได้ชัด น่ะ หนาม เห็นได้ชัดเลย จุดนี้ก็ผักกาดหอมป่าเยอะค่ะ จะรอให้โตกว่านี้นิดนึง แต่ถ้าหากจะเก็บไปแกงแทนใบขี้เหล็กค่ะ ขนาดนี้กำลังอร่อย นี่นะคะ ถ้าโตกว่านี้ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ไม่ต้องกลัวหนาม หนามใต้ข้างหลังใบนะคะ พอเวลาต้มแล้วไม่ ไม่ทิ่มปากเลยนะ ไม่รู้สึกมีหนามซะด้วยซ้ำ ไม่ใช่หนามค่ะ ที่มันเป็นเหมือนก้างปลา เยอะนะคะ เยอะเลยแหละ ตรงจุดเนี้ย นู่นน่ะ อีกสักสามวันค่ะ จะมาเก็บ ผักกาดหอมป่า พอเก็บไปครั้งที่แล้วเก็บไปว่าจะใช้ ไม่ได้ใช้ค่ะ เสียดาย ยังเยอะอยู่ กำลังจะโต จริงแล้วอยากให้สูงกว่านี้นิดนึงค่ะ เริ่มโตแล้วค่ะ เห็นก้างปลาใต้ใบชัดเลยแหละ เห็นไหมคะ ขอบใบเริ่มแดงแล้ว มีทั้งแบบใบหยักแบบใบไม่หยัก ถ้ามีอาการไออ่ะ เก็บส้มกบเนี่ยไปต้มน้ำดื่ม มันระงับอาการไอได้จริงๆ เคยใช้นะคะ นี่ พุ่มใหญ่ เนี่ย อันนี้เห็นใบหยักแล้วค่ะ มีหยักกับมีแบบขอบใบไม่หยัก กับพื้นก็มี เนี่ยค่ะ โห หน้าเป่ามากเลยอ่ะ ก้านเขี้ยวสิงโตแดง นี่ งามมากๆ เยอะมากด้วยค่ะ เยอะ <laughs> นี่ก็กินได้นะคะ ฮะ ต้นเนี้ย มีต้นแล้ว บางต้นก็สีเขียว บางต้นก็สีนี้นะคะ ผักกาดหอมป่านี่แหละ เยอะเลย ถอนส้มกบ ส้มกบเขียว ไปต้มน้ำแก้ไอ วิตามินซีสูงมากนะเนี่ยค่ะ เยอะจังนี่ผักผักขมเม็กซิกันกำลังจะเกิด อ้าว มีส้มกบสีน้ำตาลอยู่ตรงนี้กอหนึ่ง พอแล้วเก็บเยอะแล้วค่ะ นี่นะคะ สนุกจังเลย แบตเตอรี่ก็จะหมด นี่กินได้นะคะ เก็บใบอ่อนๆ ไปลวกหรือว่าไปผัดก็ได้ค่ะ กินได้จริงๆ อยู่ใกล้กันเลยกับผักกาดหอมป่า แล้วก็ยังมีตำแยม่วงด้วย ไหนได้ อันนี้คือหางม้าจริงๆ แล้วกินได้ด้วยค่ะ จะได้เก็บมาชิม แต่จะต้องที่เป็นยอดอ่อนๆ ไม่ใช่ยอดสิ ที่เป็นต้นอ่อนๆ ใบยังไม่แตกขนาดนี้ โถ สงสัยมานานคือหางม้าจริงๆด้วย คนบอกว่า มีรสคล้ายข่า ขอเก็บไปชิม ปีนี้ ปีนี้ดอกมีอยู่เท่านี้ค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นทำลาย ขอเก็บไปชิมสองกลีบนะคะ อยากจะรู้ว่าเหมือน เหมือนข่าจริงหรือเปล่าค่ะ จะเก็บซุปให้เก็บขนาดนี้นะคะ คิดถึงผู้หญิงเกาหลีป้าสองคนจังเลย ไม่เจอเขาเลย ยิ่งคนแรกนั้นไม่เจอเลยค่ะ มันจะมีสีม่วงกับสีเขียวนะคะ รู้สึกตรงที่ทั้งสองคนเก็บอ่ะ จะเก็บจิงจูฉ่ายเกาหลีสีม่วง ปีนี้ตรงจุดเนี้ยผักเสี้ยนโตช้า กาลิกมัสตาร์ดโตช้ามากเลยอะเมื่อเจอก็เก็บซะหน่อย เคยลองต้มใส่ในบะหมี่ในมาม่า กินไม่ได้ค่ะมันขม เก็บเพื่อไม่ให้แก่ ไม่งั้นเราจะแก่ กลิ่นเหมือนกระเทียม มีแมว ช่องนางแมวอะ แมวบอกว่า ใบเหมือนใบหนาด กลิ่นเหมือนใบหนาด แล้วบอก เอ๊ะ ป้าได้กลิ่นเหมือนกระเทียม จมูกคนเราได้กลิ่นไม่เหมือนกันนะคะ เก็บยอดอ่อนๆอย่างนี้แหละไปดอง วันนี้จะดอง แบบรวดเร็วค่ะ นี่ นี่ค่ะ ดอกสวยดูสิ เหมือนกับจี้สายสร้อยเลยค่ะ เนี่ย เหมือนเลยค่ะ จัง ชอบดูเนี่ยค่ะ เหมือนกับเหมือนต่างหู พาดูผักในสวน นี่เป็นพอสซอรี่นะคะ ไม่ชอบกินมันไม่หอม บางคนอาจจะชอบค่ะ ชอบเซเลอรี่มากกว่า ปลูกครั้งเดียวก็จะโตขึ้นมาทุกปีเลยค่ะ จากเมล็ด นี่เป็นผักชีลาว นี่ก็เหมือนกันปลูกครั้งเดียว โตขึ้นมาทุกปีเลย นี่ก็จากเมล็ดที่หล่นลงดิน ยังต้นเล็กๆอยู่ นี่เป็นกระเทียม โตแล้วค่ะ ประมาณปลายปลายเดือนกรกฎานะคะ หัวถึงจะขุดได้ กระเทียมนะหัวโตช้าช้ามากๆค่ะ เนี่ย โตมากแล้ว ส่วนอันนี้เป็น พอสซอรี่ค่ะ นี่ ต้น อาทิตย์อีกสองอาทิตย์ก็ได้เก็บใบไปกิน ชอบกินใบกระเทียม นี่เป็นเม็ด เม็ดพวกสลัดนะคะ นี่จะโตเร็ว นี่เห็นไหมไม่ตาย นี่ อันนี้ไม่ตายค่ะ ไม่ชอบน้ำ สวีทชาร์ด ยังไม่งามเท่าไหร่ นี่ใบขนาดเนี้ยเอาไปกินได้ ต้มชาก็ได้ กินสดๆก็ได้ นี่มัน มันแปลกมากค่ะ บางคนเขาจะไม่เรียก เขี้ยวสิงโตไม่เรียกแดนเดไลออนนะ ทั้งๆที่มันคล้ายๆกันค่ะ เขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งจำชื่อไม่ได้ ขมเหมือนกันเลยค่ะ ปีนี้ไฮยาซินไม่สวย ไม่สวยเหมือนปีที่แล้ว นี่ไฮยาซิน เป็นใบเสจ กลิ่นเหมือนใบสาบเสือเลยค่ะ ที่เคยเล่าให้ฟัง ถ้าเป็นหวัดคัดจมูก เก็บเสจที่แก่หน่อยนะคะ ใบดอกสีม่วง แต่มันแปลกนะ มีเมล็ดดกเยอะมากแต่ละช่อดอก แต่ไม่มีเกิดขึ้นมาใหม่เลยอ่ะ ถ้าเป็นหวัดคัดจมูกให้นำใบเสจเนี่ยค่ะ ไปต้มกับหัวหอมแดง มันจะแล้วก็สูดไอระเหย จะทำให้อาการคัดจมูก หายไปแล้วก็ทำให้อาการหวัดทุเลาลง ไว้รอดูอีกเดือนหนึ่ง จะเห็นความ <laughs> เปลี่ยนไปคือเป็นพุ่มใหญ่มาก นี้อากาศมันบอกไม่ถูก เดี๋ยวร้อน แล้วก็กลับมาหนาว มันเลยทำให้ดอกไม้อะไม่สวยเหมือนทุกปี ทิวลิปตรงนี้ก็ไม่สวย นี่อาจจะ อาจจะเป็นทรงดี เพราะว่าอากาศจะอุ่นขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดอกไม้ไม่สวยเลยปีนี้ สาเกิดไหมเห็นถ่ายรูปซะหน่อย เหมือนว่านสีทิศเลยค่ะทิวลิปเนี่ย ส่วนเดฟโฟดิลจะหมดฤดูเขาแล้วนะคะ เริ่มที่จะเหี่ยวแล้วค่ะ ยืดกำลังจะเกิด ตรงจุดนี้จะไม่มีเอ็นยืดตัวผู้ ส่วนมากไม่เจอเอ็นยืดตัวผู้กับตัวเมียเกิดอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แต่ก็เคยเห็น แต่ว่าไม่ค่อยจะเจอ อีกหน่อยตรงเนี้ยเหมือน เหมือนเอ็นยืดยักษ์เลยค่ะ ยังเล็กอยู่ ไม่ทันไรออกดอกแล้วค่ะ หญ้าเปรี้ยว sour grass มีเม็ดแล้ว ดูสิว่าปีนี้จะเยอะไหม ทุกปีเยอะมาก เป็นเวิ้งกว้างเลยค่ะ เพิ่งโผล่ขึ้นมา มีดอกซะแล้ว ตรงจุดนี้ใบจะเล็ก ใบเล็กมากเนี่ยค่ะ ดูสิ ใบกับดอกโผล่ขึ้นมาพร้อมกันเลย เนี่ย ใบเล็ก มีดอกซะแล้ว แล้วดอกสวยด้วยนะคะ ตรงจุดเนี้ย ตอนนี้ยังมีไม่มาก นี่ไงคะ นี่พุ่มนี้ใหญ่นิดนึง นี่ เปรี้ยวเหมือนมะขาม เหมือนยอดมะขาม ไหนดูพุ่มนี้สิ นี่ นี่เป็นภูคาวแดง เพิ่งจะเกิดมาได้ไม่กี่วันค่ะ เยอะมาก เยอะมากๆ นี่ค่ะ มีทั้งแบบใบแดง ไม่ลาย แล้วก็มีทั้งที่ลาย เนี่ย กำลังเกิดเยอะเลย เยอะมาก อยากกิน อยากกินรากของภูเขา ภูเขาเนี่ยทนหนาวได้ดีมากๆเลย นี่ สังเกตให้ดีๆแดงๆเนี่ยใช่ทั้งนั้น ดูตรงนี้สิกลุ่มใหญ่ อีกสองอาทิตย์ถึงจะเห็นว่าโตขนาดไหน clover ที่คล้ายๆดอกบานไม่รู้โรย แต่ไม่รู้ว่านี่เป็นสีชมพูหรือสีขาว เป็นยานะคะ เคยลงคลิปเอาไว้แล้ว clover เป็นยา นี่ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ